มาชุมนุมต่างกลุ่มใจรักสมัครสมาน ล้วนมิตร จิตชื่นบานสลานเริ่มอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียว ประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้โดยสามัคคี กิจใดถ้าประสงค์มีรวมใจภักดีแด่พระจอมสยาม พร้อมพลุดดังมือเหนียวยามอยากเย็นเห็นง่ายก็นายบ่วาง อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้โดยสามัคคี ที่หนัก ก็จักเบาคลายที่อันตรายขจัดขัดขวางชาลองพระเดชบ่จางกตเวทีคุณพระกรุณา อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้โดยสามัคคี สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศจะชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐจากวัฒนะปลากดเกียรติพุงเฟื่องกระเดื่องแดนดิน อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้โดยสามัคคี ปล่อยมือลงครับทุกท่านหันหน้าไปทางด้านห้องประชุมนะครับ